สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่อง เพลงซ่ามาแสบแล้ววันนี้เราจะมา เล่นเกม Miga World โลกกันแต่มันก็เล่นแค่ Miga World แค่นั้นเอง แต่ตอนมันโหลดมันมีคำว่าโลกมาด้วย นี่บางอันที่มันเป็นสีเทาคือมันเข้าไม่ได้มันต้องเสียตังค์แล้ว อันที่เข้าได้ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ ตรง ช้อปปิ้งมาร์ทเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ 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 คือโหลดมาสองเครื่อง แล้วก็ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงรีสอร์ทตรงนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็เวทีตรงนี้ แค่นี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะจะมารีวิวอันแรกคือตอนนู้นเนาะ คือเราโหลดมาสองเครื่องแล้วเครื่องหนึ่งเราเล่น แต่เครื่องหนึ่งเรายังไม่ได้แตะสักนิดนึงเลยนะ เพราะเราจะเอามารีวิว อันนี้เราจำได้หมดเลย เพราะมีอีกเครื่องหนึ่งเราก็เล่น แต่ว่าเครื่องนี้เราแค่โหลดไว้เฉยๆ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วเราจำได้ว่าตรงนี้เปลี่ยนได้ใช่ไหม ใช่ละ ใช่แล้วก็ประมาณนี้เปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นถังขยะนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นลูกโป่งเนาะ เดี๋ยววางตรงถังขยะที่ต่อไม้ตรงนี้ มีห่วงยางด้วย มีลูกโป่ง มีของอะไรให้ซื้อให้กินเต็มไปหมดเลย มีตัวละครให้เลือกนะคะ ตัวละครที่เราสร้างเก็บไว้เนาะ นี่ กินลูกอมอะไรได้หมดเลย น้องก็สามารถ กินน้ำได้นะ กินเสร็จแล้วก็เอาอันนี้เป็น ไปรษณีย์เนาะกินโอ๊ย กินเสร็จแล้วก็เอาขวดมา ทิ้งเนาะแค่นี้นะคะ อุ้ยกำไรข้อมือข้างไหนตกลงอ่ะใส่ข้างนี้ไปก่อนแล้วกัน ไปที่ต่อไปเลย จะมารีวิวแต่ละที่ให้ดูนะคะ ที่ต่อไปก็จะเป็น ตรงนี้เนาะเป็นบ้านหลังจิ๋ว บ้านหลังจิ๋วจิ๋วกระติ๊กกระติ๊ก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 ที่ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะคะ เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้เอามาใส่เนาะจำได้ว่าตรงนี้เปิดได้ ตรงนี้เปิดได้ เปิดได้ เปิดได้ ตรงนี้ สลับได้นะ อันนี้ปิดได้ถังขยะก็ทิ้งได้อะไรได้หมดเลยนะ เนี่ย เก้าอี้จำได้ว่าย้ายได้นะ แค่นี้เนาะ ต่อไปมาดูที่สวนสาธารณะ น้องแกะ กันน้องลามะไม่ใช่แกะลามะน้องลามะนะคะลามะก็ขนพองๆเนาะ นี่ตรงนี้จำได้ว่ามีหนูแน่ อ่ะแล้วก็ให้มันกินนะ อุ้ยหนูกินได้เลยอ่ะ ก้างปลาหนูกินได้ไหม อุ้ยหนูกินหมดเลยอันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดที่ สามารถ เอาเด็กมาเล่นได้จริงอันนี้ เป็นนกเนาะ ดูดิมันสไลด์คนไปเลยอ่ะอุ้ยรองเท้าเด็กตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ รู้อยู่แล้วว่ามันน่ารัก เคยเล่น เชือก สวยมาก ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งที่นั่งได้จริงเนาะนั่งได้2คนอันนี้เป็น แฮมเบอร์เกอร์เป็นที่ใส่แฮมที่ใส่อะไรประมาณนี้ จำได้ว่าตรงนี้มีกระต่าย <laughs> น่ารักจังเลย เอ๊ะมันไม่มีขนมปังเลยไหน จำได้ว่าตรงนี้มันจะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็จะมีแปรงนี้สีฟ้า มีสีเขียวอันนี้น่าจะเป็นสีเขียวนะ ฟ้าเขียวเหลืองเนาะน่าจะนะเอ้าแดงเหรอ ฟ้าแดง เหลืองแล้วแหละเหลืองอ๋อเป็นแม่สี แล้วเขียวที่ไหนอะเราเอาเขียวมาจากไหนอะ อ๋อเขียวมาจากห้องที่บ้าน อันนี้เป็นจันแบนเนาะแล้วจำได้ว่ามันมีรถเข็นหายไปไหนอ๋อเราเผลอมาเล่นนี่เอ้าแล้วทำไมเชอรี่เป็นอยู่แค่เนี้ยอ่ะกินได้นะ ก็ทำอะไรได้หมดเลย ไปที่ต่อไปกันเลย ที่ต่อไปก็คือ ร้านชานมไข่มุก แต่ว่าไม่รู้จะมีขายหรือเปล่านะมันจะมีขายแต่บางช่วงบางตอนนะคะ นี่รถไอศครีม อันนี้แท็บได้เป็นไอศครีมเนาะ เป็นรถไฟ ขึ้นได้จริงเนาะ แต่ว่าเราไปไม่ได้ถ้าเราจะไปแล้วเราจะเล่นจริงเราก็ต้องนี่ เป็นร้านขายขนมปังเบเกอรี่ปิดประตูได้ด้วยนะ ต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็นี้เป็นแก้วเนาะแล้วด้านนี้เอ๊ะนี่ไงร้านขายชานมไข่มุก เฮ้สวยจัง เอามาตรงนี้ ชานมไข่มุก จุ๊บโอเคอัน นี้ก็เปิดวางขายได้แล้วนะแค่นี้ ก็เปิดวางขายได้แล้วนะ แค่นี้ถ้าจะปิดร้านก็ปิดแบบนี้นะ ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้นะแล้วก็มีต้นคริสต์มาสที่เป็นแบบนี้แล้วก็มีจักรยาน ปั่นได้จริงดูล้อดิ ถ้าตัวละครมานั่งนะคะ ต้องโยกย้ายสะโพกโยกย้ายบั้นท้ายบั้นท้ายด้วยเนาะ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นตัวนี้ก็คือ นี่ก่อนนะคะเป็นโรงเก็บของเหมือนโกดังเก็บของ ทุกสรรพสิ่งของ นะคะ เข้ามาก็จะมาเกิดตรงนี้เนาะโอ้ยก็จะมีพิซซ่าเน่ายีแล้วก็กระป๋องเค้กเน่าแอปเปิลเน่านะคะ มีน้องงูเนาะ แล้วก็ขยะสังคมแล้วก็กล้องวงจรปิด เนาะ แล้วก็มีประมาณนี้เนาะมีนกแก้ว ตรงนี้ปิดได้ค่ะ ปิด ปิดได้แล้วเนาะ ตรงนี้ก็จุดได้เป็นเทียนจริงเนาะ ตรงนี้ปิด ไฟทุกดวง นะคะเป็นแบบแค่ประมาณนี้เนาะ โอเคเราไปดูที่ต่อไปกันเลย อันนี้ก็คือ เป็นร้านขาย มีร้านแล้วก็มีที่ทำอาหารนะคะเราจะมาเกิดใน ที่ทำอาหารเอ้ยหรือร้านวะ ที่ทำอาหารนะนี่ก็จะเป็นส่วนร้านนะคะก็นั่งได้จริงนะก็สมมติมีคนมานั่งสองคนเนาะ นั่งกินข้าวกัน สองคนอร่อยอร่อย เนาะก็กิน เป็นไฟกิน แตงกวาดองน้ำเหลือแค่นี้เพราะว่า เราเผลอมาเล่นนิดนึงนะคะไหนบอกไม่ได้แตะของจริงแต่เผลอมาเล่นนิดนึง โอ้ ของในตู้เย็นหายไปหมดเลยโอ้ ก็ ประมาณนี้นะคะ เราไปดู ที่หนึ่งแล้วกันก็คือ Shopee Mart เนาะ กดเข้าไปเลย Shopee มา Shopee มาช็อกกิโตกิโตบีช็อกกิมาช็อกกิมาช็อกกิโตอู้ มีของแค่นี้เนาะจริงๆมีของอัดเต็มตู้เลย แต่ว่า เราเผลอมาเล่น ฮะ ขอมาเล่นนิดนึง ง่วงนอนและอันนี้ก็จะเป็นบ้านของเราเป็นบ้านหลักนะคะ บ้านหลักบ้านหลัก กดเข้าไปเลย ก็จะเจอนะเราเป็นชีวิตก็ตี9นาที21แล้วนะ9นาที22 23 24 25โอ้โหคนอัดเต็มบ้านเลยทุกคนดูดิสิ เดี๋ยวมีคนขาดไป อันนี้จริงๆมันนั่งโซฟานะ มันยังได้อยู่เหรอเนี่ย โอ้ my god จะบราตัว อันนี้จำได้มันกำลังขัดส้วมนะ ต้องใส่นี่นะ มาอันนี้ก็คือเราแอบมาเล่นไม่ได้เรียกว่าแอบคือ เล่นจนของคือมัน เต็มตู้แล้วเนาะ ของเต็มตู้เลยค่ะ เล่นจนของเต็มตู้เนาะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บาย จุ๊บจุ๊บ